สวัสดีครับ CoachJackyFX.com ครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการใช้งานของโหมด Indicator ในชุดต่อไปนะครับ ก็เป็นชุดที่สามารถทำให้ UnicornDashboard ช่วยเหลือในการสกรีนสัญญาณในการเข้าเทรดได้นะครับ ชุดนี้ ก็จะเป็นโหมดของระบบของ CSM นะครับ CSM อย่างที่เคยบอกไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการกรองสัญญาณการแข็งค่าอ่อนค่าของสกุลเงินหลัก และก็สกุลเงินรองนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เป็นมือใหม่แล้วเข้ามาเทรดเนี่ย เรายังไม่คุ้นเคยกับการจับคู่ของสกุลเงิน หรือเราจะต้องไปไล่หาสกุลเงินที่มีการแข็งค่าอ่อนค่า เพราะนั้นไอ้โหมด CSM ตรงนี้ครับเขา จะจับคู่ให้เรานะครับ แล้วก็กรองสัญญาณการแข็งค่าอ่อนค่ามาโดยอัตโนมัติ ซึ่งถ้าวันนี้ลูกศรสีเขียวปรากฏอยู่ในช่องของ CSM ในช่องของสกุลเงินนะครับ หรือผลิตภัณฑ์ในการเทรด แสดงว่านะครับสกุลเงินหลักเนี่ยแข็งค่ากว่าสกุลเงินรอง อันนี้ก็คือเขาจะกรองมาให้โดยอัตโนมัตินะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกศรเป็นสีแดงครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้สกุลเงินรองแข็งค่ากว่าสกุลเงินหลักกราฟไปในทิศทางขาลง มากกว่าขาขึ้น อันนี้ก็คือลักษณะของการกรองสัญญาณ CSM แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นแบบแนวขวางแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้นะครับสกุลเงินทั้งสองสกุลเงินเนี่ยเขามีการแข็งค่าอ่อนค่าเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับ ก็คือถ้าแข็งเนี่ยก็แข็งอยู่ด้วยกัน หรือถ้าเกิดว่าไซด์เวย์หรือพักตัวเขาก็ชอบอยู่ตัวอยู่ใกล้กัน หรือถ้าอ่อนค่าเขาก็จะอ่อนค่าเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ เรายังต้องพักตัวรอการ แข็งค่าอ่อนค่าที่ชัดเจนก่อนนะครับ เราถึงจะเข้า follow ในเรื่องของการเทรดตามเทรนนะฮะ อันนี้ก็คือระบบของ CSM ที่จะช่วยกรองการจับคู่ของ currency หลักและก็ currency รองครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งครับ SAR ย่อมาจาก Parabolic SAR ครับ Parabolic SAR เป็น indicator ใน MT4 อีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการดูเทรนโค้ชแจ็คกี้ก็นำมาเพื่อเป็นการคุมเทรนใหญ่ เพราะว่า Parabolic SAR เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้น ทุกๆ time frame นะครับ เทคนิคในการดู indicator Parabolic SAR ก็คือถ้าเราเห็นจุดไข่ปลานะครับอยู่ข้างบนแท่งเทียน แสดงว่านะครับแนวโน้มหรืออิทธิพลของกราฟเนี่ยมีการกดตัวลง หรือมีการย่อตัวของกราฟ ถ้าเกิดว่าเม็ดไข่ปลานะครับอยู่ข้างล่างแท่งเทียนแท่งนั้นก็จะทำให้ อิทธิพล กราฟเนี่ยไปในทิศทางขาขึ้นนะครับเราใช้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด input หรือกดแต้ยิ้มเข้าไปในช่องของการตั้งค่าของ indicator เนี่ยก็จะมี การตั้งค่าเซตค่าของ Parabolic SAR นะครับซึ่งเราใช้ time frame 1 ชั่วโมงมาเป็นตัวตั้งหลายๆคนที่เข้าใจในเรื่องของการใช้ Parabolic SAR ก็คือถ้าวันนี้เทรนเป็นเทรนขาขึ้นของ Parabolic SAR นะครับในแต่ละแท่งเทียนเนี่ยก็คือแท่งละ4ชั่วโมงครับนะฮะมีการขึ้นของแท่งเทียนเห็นไหมครับ ติดต่อกัน3แท่ง3แท่งก็คือ12ชั่วโมงนะแล้วถ้าวันนี้กราฟกดหรือย่อตัวลงมานะครับแต่ว่า Parabolic SAR หรือ Med SAR เนี่ยยังไปในทิศทางขาขึ้นอยู่แสดงว่ามันเป็นการย่อตัวของกราฟใน time frame เล็กๆซึ่งเราสามารถหาจังหวะเข้าเทรดในจังหวะการย่อตัวของกราฟได้ในแต่ละแท่งเทียนตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะของการคุม เทรนใหญ่ของ indicator Parabolic SAR ครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าลักษณะของแท่งเทียนหรือ indicator ที่ปรากฏอยู่ใน MT4 เนี่ยอย่างที่บอกครับเราสามารถที่จะใช้ UnicornDashboard ในการกรองสัญญาณได้ถ้าเรานะครับลดเงื่อนไขของ EMA ในช่องของ ABC MA1 กับ MA2 แล้วให้ตัว Parabolic SAR แล้วก็ CSM เนี่ยเป็นการเลือกคู่แสดงว่าตอนนี้ครับเทรนที่เป็นทองคำเห็นไหมครับ Parabolic SAR ใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขายังมีโอกาส ดันกราฟเนี่ยไปในทิศทางขาขึ้นแล้วก็ CSM ณช่วงเวลานี้ XAU ยังแข็งค่าอยู่นะครับก็สอดคล้องกันนะครับสำหรับ CSM กับ Parabolic SAR ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูที่ MA1 กับ MA2 เขายังเป็นลักษณะของ sideway นะครับยังไม่ปรากฏทิศทางที่ชัดเจนแต่แนวโน้มหรือ Currency ที่มีการแข็งค่าอ่อนค่าของ CSM เนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้น บอกไปในทิศทางขาขึ้นมากกว่าทิศทางขาลงณช่วงเวลานี้นะครับถ้าเกิดว่า2ช่องนี้ตรงกันเห็นไหมครับเขาก็จะส่งสัญญาณมาหรือเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับในหน้าของตัวโปรแกรม UnicornDashboard ซึ่งถ้าเกิดว่าผมใช้ CSM กับ Parabolic SAR เรากำลังใช้เทรนเล็กก็คือณช่วงเวลานี้ดูการแข็งค่าอ่อนค่าของ Currency ประกอบกับเทรนใหญ่ที่มาคุมนะครับว่าตอนนี้ทิศทางแนวโน้มเนี่ยเขาไปในทิศทางเดียวกันไหมนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณมาถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียว2ช่องครับก็จะส่งสัญญาณมาฝั่ง buy ถ้าเป็นสีแดง2ช่องครับก็จะส่งสัญญาณมาฝั่ง sell แล้วก็ดูตัวอย่างนะครับเช่น AUD N ตอนนี้ AUD N ทำไมนะครับ CSM ถึงมีทิศทางในการพักตัวเพราะออสเตรเลียกับ NZD เห็นไหมครับเขา currency แข็งค่าอ่อนค่านี่อยู่ใกล้กัน รวมถึง CAD ฟังเห็นไหม CAD ฟังก็อยู่ใกล้กันนะครับซึ่งการแข็งค่าอ่อนค่าเนี่ยก็จะปรากฏแบบ real time ให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ กลยุทธ์ สามารถวิเคราะห์นะครับการเข้าเทรดได้ในจังหวะสั้นๆ อันนี้ก็คือ CSM จะมาช่วย แล้วก็ Parabolic SAR ก็จะมาช่วยในเรื่องของการคุมเทรนได้ด้วยเช่นกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับในการใช้ UnicornDashboard ในการกรองสัญญาณในการเข้าเทรดครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกันด้วยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจติดตามโค้ชแจ็คกี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ครับ www.coachjackyfx.com นะครับ ทางช่องทาง YouTube ครับ coachjackyfx.com นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ติดตามนะครับในลิงก์ต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับ ใน Facebook ครับเทรด Forex ด้วยโปรแกรม UnicornDashboard by Coach Jacky นะครับ ก็ตามลิงก์นี้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้ามาพูดคุยกันที่ช่องทางของ Line Open Chat นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Line Open Chat ที่แสดงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ CoachJackyFX.com นะครับ รหัสเข้าสู่ห้องกลุ่มของเราก็คือ Unicorn 8 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ